โคกระบือทั้งอัน บ้านหลักเจ็ดพี่น้อง อำเภอพรรณาจังหวัดสกลนครพี่น้อง มื้อนี้ควายหลายอยู่เด้อมื้อนี้ นี่ควายพี่น้อง เดี๋ยวนี้มึงเจ้าของคน ควายหน่อยแม่นาง แม่นางหน่อย อันนี้ แม่ลูกว่านี่หรือยังไงนี่ แม่สาวจักบาทละหัวหน้านี่
พันหนึ่งสิบเอ็ด
โอ้พันหนึ่งเพิ่นว่า หมื่นเอ็ดพี่น้อง ตัวแม่เด้เนาะ เอาบักเถิกเด้พี่น้องว่าเป็นตัวแม่ บักเถิกราคาพันหนึ่งมาจากตัวละมื้อนี่ มีตัวเดียวนี่บ่ อ๋อมีตัวเดียวเด้อเพิ่นว่าหมื่นเอ็ดเนาะราคาต่อรองได้เบอร์ติดต่อมีบ่เนาะ
มีมีเล็กๆน้อยๆ
ศูนย์หยังละเบอร์ศูนย์หยังเบอร์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เบอร์เบอร์ ศูนย์แปดแปด สี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่
เจ็ดสามหกสี่สี่พี่น้องบักเถิกหน่อยพี่น้อง ผู้ใดสนใจแล้วโทรมาเด้อพี่น้องเด้อ
งานสี่เดือนแล้วเด้อ
โอ้แม่นี่มาได้สี่เดือนแล้วเป็นลูกมันบ่นี่
นี่ก็แม่น
นี่ลูกมันพี่น้องลูกสาวคนลูกชายล่ะ
ลูกไส้
ลูกตัวผู้ ไอ้ลูกจักตัวละฮะ
เนี่ยตัวแรกตัวสองค่าทอง
โอ้ลูกแรกลูกสองค่าทองสูงเด้อบาทนี่สูงเท่าไหร่
ไม่สูงว่าท่านในวัดเบิ่งเจ้าคุณ
ร้อย ร้อยสามฮอดบ่ร้อยสามเจ็ดนี่เนาะ ร้อยสามเจ็ดเท่าแปดละพี่น้องราคาเด้บาทนี่
ราคาเศร้าหัวหาร้อย
สองหมื่นหกพันห้าร้อยพร้อมส่งพร้อม นี่พี่น้อง แม่มีลูกแล้ว
แม่ก็มากครับ
แม่กับม่านลูกก็เป็นตัวเถิก เศร้าหกห้าร้อย ราคาต่อรองเลยมาจากตัวมื้อนี่
เอามาสองสามตัวก็มั่วเรียก
โอ้เนาะมีควายมีสองตัวของพอไพ่เด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
เก้าหนึ่งสามสาม
เก้าหนึ่งสามสามพี่น้อง
ไพ่คำตะกร้า
พอไพ่อยู่คำตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมาเลยพี่น้องจักบาทละสามตัว
สองพัน
สามตัวสามตัวนี่บ่
สองนี่
โอ้
ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่ เอาตัวนี้ลงเลย
โอ้เก้าพันบาทตี
สิบสอง
โอ้สิบสอง
อยากได้
ตัวแม่เบิดบ่
แม่หมด
โอ้แม่เบิดพี่น้อง
หีทั้งหมด
เป็นควายหน่อย
เท่าไหร่
สิบสองบาทตี เพิ่นว่าราคาสิบสองตัวแม่เด้อพี่น้อง ราคาหมื่นสองพันเบอร์เขาเบอร์ไหนเบอร์ติดต่อ เบอร์
ศูนย์หก
ศูนย์หก
สามหก
สามหก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
เจ็ดหนึ่งสี่สอง
เจ็ดหนึ่งสี่สองพ่อยังล่ะ
พ่อเท่า
พ่อเท่าพ่อเท่าพี่น้องสองตัวแม่ลูกนี่
ขายตัว
อ่าเพิ่นว่าสิบสองว่าสั่น ราคาต่อได้อีกเด้อพี่น้องเด้อแม่นาง เนี่ย จักบาทละจักบาทราคาเพิ่น ผู้เที่ยวห้อยหิวห้อยนิ้ว บ่ฮอดหมื่นบ่ นี่เนาะ
เข้าคนแก่ครับเข้าคนแก่
เพิ่นว่าเก้าพันแปดแม่ใหญ่นี่เด้อสั่น โอ้เฮิกเฮิกบ่ โอ้ อันนี้เพิ่นว่าเก้าพันแปด นี่บ่แม่ลูกนี่บ่ นี่เพิ่นว่าแม่ลูกเพิ่นพี่น้อง แม่ลูก เพิ่นว่าแม่ลูกว่าซั่น แม่ลูก ลูกตัวผู้ลูกตัวผู้ แม่ลูกลูกตัวผู้ ตักบาทละแม่ลูกนั่น ตักบาทละเพิ่นว่าแม่ลูกนั่น โอ้สิบหกห้าร้อยเนาะ กับแม่นางนั่น แปดพันเก้าบ่ติหรือเก้าพันแปด เก้าพันแปดเด้อพี่น้องเด้อเบอร์เบอร์มาเมื่อกี้นี่แหละเบอร์เฮาเบอร์ไหนล่ะ ศูนย์แปดหก สองสี่ศูนย์ สี่เจ็ดห้าสามพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อควาย เป็นแม่ลูกกับแม่นางพี่น้องโทรเข้ามาเลยควายสองตัวนี่บ่ นี่บ่ปลาเขือกนี่บ่ โอ้ถูกกับแม่นางผัวกับเมียบ่นี่ ปลาเขือกจักบาทละปลาเขือกนี่
สิบเอ็ดห้าร้อย
โอ้หมื่นเอ็ดห้าร้อย ซ้ำตัวละเศร้าตะกี้เนาะ
เออทำตัวเศร้า
ตะกี้ขายเศร้าได้ซ้ำค่อยขาย
ว่ารอซ้ำ
อันนี้สิบเอ็ดบ่ติ แม่นางหมื่นสาม นี่พี่น้องแม่นางเพิ่นว่าหมื่นสามมาสั่น แม่สาวน้อยบักเถิกสิบเอ็ดบ่ติ สิบเอ็ดห้าร้อยพี่น้องโอ้ยเนื้อด้วยพี่น้อง แม่นางสิบสามเพิ่นว่า เอาเพชรเนื้อปีใหม่เนาะสิขากิเลนเนาะ
เรียกก็ได้ครับ
เฮ็ดเนื้อเลี้ยงก็ได้เฮ็ดพ่อพันธุ์ก็ได้สิบเอ็ดครับ บักเถิกละสิบเอ็ด ห้าร้อยบักตัวแม่น่ะสิบสามเนาะ มีห้าร้อยบ่สิบสามนี่
บ่บ่เอาห้าร้อย
ห้าร้อยบ่เอาดอกเนาะ เบอร์เด้อบัตรเบอร์เฮาเด้อบัตรนี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่
ครับครับ
ห้อยผมดกปกไรเนาะ
ครับครับ
ผู้ใดสนใจจะโทรมาเลยพี่น้องเด้อ
ไก่แล้วบ่ไปส่งได้เมื่อ
เพิ่นว่าไก่บ่ไปเด้อเพิ่นว่าใกล้ๆไปอยู่
เอาจะหาหก
หาหกโลส่งได้เนาะ ไอ้ไรทั้งรถมันออกลูกไหมบ่
เออ
โอ้มันถมทีไหมตัวนี้
เออ
แม่ลูกลูกผู้ผู้
ลูกตัวผู้ราคา
โอ้
สิบหกห้าร้อยอ่ะ
หมื่นหกบ่นี่
หมื่นหกห้าร้อย
เพิ่นว่าหมื่นหกห้าร้อยแม่กับลูก มันได้ลูกตั้งตัวดิเหรอ
ลูกสอง
ลูกสองแล้วบ่
ไว้ปีละลูก
โอ้ควายปีแล้วลูกลูกแม่หรือผู้แล้วนี่
เอามาเอามาลูกผู้
ลูกตัวผู้
เอามาเลยเอามาขึ้นเลย
แม่ แม่ลูกนี่สิบหกห้าร้อยเนาะ ราคาต่อรองได้เบอร์เด้อบาทเบอร์
เบอร์ก็ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง ไม่ยังละบาท
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่สี่แปดเจ็ด
สี่สี่แปดเจ็ดสิบหกห้าร้อยเนาะ
เออ
แม่ลูกด้วยพี่น้องเด้อ หมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องราคายังติดต่อรองได้อีกอยู่ ของพอฝนคนสั่งฝ่าผู้ใดสนใจละโทรมาด่วนๆพี่น้องสองตัวนี่บ่
ครับ
โอ้แม่หรือผู้ล่ะ ตัวเถิก เถิกบัดทั้งสองพี่น้อง แปดพันห้าร้อยวะติ โอ้แปดพันสามร้อยพี่น้องเบอร์เดียวกันเมื่อกี้ละห้อยฝนเบอร์เดียวกัน เป็นง้อเถิกหน่อยพี่น้องแปดพันสามร้อยเพิ่นว่านี่เวียดนามซื้อไว้แล้วพี่น้องนี่ เวียดนามได้สองตัวบ่ นี่ฟังนี่พี่น้องห้อยเวียดนามซื้อไว้แล้ว ไอ้สองตัวสามตัวเขาตัวนั้น ควายเวียดนาม เพิ่นมักใหญ่ๆอย่างสิเด้ ที ที เอ บ่ ที เอ สองสี่ เนาะพี่น้อง เป็นแม่ลูก
ลูกเออลูกผู้เด้อ
ลูกตัวเถิกนี่แม่เพิ่นพี่น้องลูกแรกบ่ เพิ่นว่างัวควายลูกแรกพี่น้อง ลูกแรกสูงเท่าไหร่ความสูง
สูงกับตัวได้ร้อย ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นควายลูกแรก ควายพันธุ์มันบานเนาะราคาเท่าไหร่ราคา
อ่า สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
หมื่นหนึ่งพัน โอ้หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนี่พี่น้องหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อแม่ลูก นี่สองตัวของห้อยไผ่ว่านอนผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
เก้าแปดเก้าสอง
เก้าแปดเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง เป็นแม่ลูกแม่ลูก สิบสอง
บ่อ้วน ห้องสิบแปดก็ห้องสิบสองบาท
แม่ลูก โอ้แม่ลูกพี่น้อง ลูกตัวเถิกเนาะ สิบสองห้าร้อย ราคาห้องต่อรองเลยเด้เนาะ เบอร์เขาเบอร์ได้ล่ะ ศูนย์เก้าสาม สองสี่ห้า
เจ็ดศูนย์สามศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์สามศูนย์พี่น้องแม่ลูกได้หมื่นสองพันห้าร้อย
แปลกฟ้าซื้อได้หนึ่งเนาะ
เนาะ โอ้นี่พี่น้อง หมื่นสองห้าร้อยหนึ่งราคาห้องไว้ ต่อได้ได้พี่น้องนี่เนาะหมื่นหนึ่งเขาก็ขายเนาะ
เออขาย
หมื่นหนึ่งก็ขายแม่ลูก
ไม่เหลือละหมื่น
นี่พี่น้อง มันคือแซ่ต้มอยู่สัน มันคือได้นอนต้มอยู่สัน
นอนตัวจมจมอันยังก็
มีแต่ต้มที่ว่ามีหยาติ
กล้วยมากินเนี่ย
จักบาทแม่ลูกนี่
บ่ เพิ่นว่าหมื่นหมื่นสองพันห้าร้อย
หมื่น
รอบมันมันก็สิขาย
แม่ลูกเด้อ
รอดมาบ่ได้บ่
ได้เลยเนาะ
ถามยังถามเจ้าของก็จะ
สองตัวพุ่นน่ะวิรวันว่าติ
เราเอ็นกินแค่
โอ้วิรวันเฮ็ดได้กินแซ่บ
เออ
บ่แม่น
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
เมนูเมนูเด็ดๆนี่ไม่หยังล่ะของเรา
เออเอ็นหมดเราเอ็นหมดละแซ่บหมด
บ่ แกงหน่อไม้บ่ตำบักหุ่ง
ผู้อื่นบ่กินนะตำหุ่งก็แซ่บ
โอ้แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
แซ่บหมด
วิรวันว่าติ
เจวิรวัน
โอ้เจวิรวันเพิ่นว่า
ไพเศษ
เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
แซ่บ
หมอป่าเพิ่น
มีเมียผู้เดียวเลยล่ะ
ผู้เดียวบ่
ผู้เดียว
ผู้อื่นบ่มีเนาะ
บ่มีละ